สวัสดีครับ วันนี้คืนวันที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2500 2066ใช่นะครับ คืนนี้ช่างไฟเรากำลังที่จะ เดินไฟ เดินใหม่ทั้งคัน นะครับ เดินใหม่ทั้งคัน เดินใหม่ทั้งคันสำหรับรถคันนี้ นะครับ เดินใหม่ทั้งคัน คือคุณภาพคือไปเต็มร้อยแหละครับ งานทุกอย่างเต็มร้อย เราวายสายใหม่ทั้งคัน นะครับ ลงซะหน่อยคืนนี้ ให้กำลังใจช่าง ไอ้นี่ช่างของที่ร้านโดยเฉพาะครับ ไม่ได้เอาช่างที่ไหนมา ทำไฟอย่างเดียว แล้วก็ประกอบ แล้วก็คือเดินคือประกอบงานทั้งหมดแล้วก็งานไฟ เริ่มประกอบแล้วนะพรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับ แล้วก็รอส่งสิ้นเดือน มีเวลาขับเคลื่อนได้แค่2 วัน นะครับ งานมาตรฐานทุกชิ้น น็อตทุกตัวใหม่หมดใหม่ทุกชิ้นครับน็อตเก่าไม่มี สายไฟก็คือใหม่ทั้งคันท่อระบบน้ำมัน ระบบน็อตทุกตัวไม่มีน็อตตัวเก่า ไปก็คุณภาพเต็มร้อยอะครับ ในช่างของเรามีแต่ผู้หญิงครับ ผู้ชายเราไม่มี ผู้หญิงก็ งานจะเรียบร้อยกว่านะครับ เพราะผู้ชายเนี่ยทำงานส่วนมากก็จะ ป่านิกงแล้วครับป่านิกงแล้วแต่ผู้หญิง เขา เน้นคุณภาพความเรียบร้อยมันจะสูงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลง YouTube ให้อีกรอบหนึ่งหลังจาก รถวิ่งได้แล้วนะครับประกอบเฟรมเสร็จ ขอบคุณนะครับติดตามชมคลิปอู่วอร์อยู่ ขอบคุณใช้บริการครับ